สวัสดีครับ
มอมเลยเนี่ย
ที เอ็ม Channel นะ ไทยอัม Channel ครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับแอฟริกานำเข้านะครับ เป็นแพะนำเข้าจากแอฟริกานะครับ มาพบกับท่านผอครับ เจ้าของฟาร์มครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชุดนี้นำเข้ามากี่ตัวครับ
เป็นแม่แปดพ่อหนึ่ง
ตัวพ่อนี้ชื่ออะไรครับ ตัวพ่อนี้
ฟอร์จูเนอร์สามสี่ห้า
Fortuner สามสี่ห้านะครับ ชื่อนี้ ดูจากทรงนะครับ พันธุกรรม จากแอฟริกาโดยตรงนะครับ
ครับ
ตอนนี้มีให้ผลงานบ้างหรือเปล่าครับพ่อตัวนี้
ตอนนี้ยังยังมีแต่มาคลอดที่นี่ท้องมาแล้วมาคลอดที่นี่ตวงมาดูตรงนี้ดูข้างใน
ครับ นี่นะครับ ติดลูกติดท้องมาจากแอฟริกานะครับ
น่าจะเป็นลูกเห็นเจ้าของที่ผมซื้อมาเป็นลูกของเดวอนตัวเนี้ย
นี่นะครับ ดูลูกเกิด
ลุกดิ ลุกดิ
ลูกเกิดติดท้องมานะครับ ต่างจากลูกผสมลิบลับเลยนะครับ อันนี้เกิดได้กี่
เอ่อจะสองเดือนแล้วเนี่ยสองเดือนก็สองเดือนก็หกวัน
สัปดาห์แล้วครับ สองเดือนหกวันดูขานะครับ
ห้าวัน ประมาณ
ดูขาขาใหญ่มากครับ
มาคลอดที่นี่
มาคลอดที่นี่ ได้กำไรแล้วนะครับ ตัวนี้
<laughs>
นี่ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้
ตัวผู้
คนรู้ข่าวประมาณสี่ห้าคนแล้วเนี่ยคนนู้นก็จะเอาคนนี้ก็จะเอาหมดอย่าเพิ่งยังไม่รู้
ตามจีบนะครับ ตัวนี้คนตามจีบเยอะนะครับ
ห้า
ดู
มาจากชัยนาทก็มามาจากนครสวรรค์ก็มาเนี่ย
ครับ
ไม่รู้ข่าวมันยังไงก็ไม่รู้
มาจากช่องทาง YouTube
ไม่ผมว่าคนที่เขามาดูแล้วก็
หรือว่า หรือในเพจหรือเปล่าครับ
คนที่เขามาดูแล้วพูดต่อต่อต่อกันไปหรือไงก็ไม่รู้นะ
ครับ นี่นะครับ ดูทรงนะครับ
คนจากลานสักก็มา
ยังไม่ ยังไม่เปิดนะครับ แต่ถ้าเปิดก็น่าจะพอได้อยู่นะครับ ราคา
<laughs>
เป็นลูกนอกนะครับ มาเกิดในไทยนะครับ
น่าจะเป็นเดวอน
นี่ตัวพ่อพันธุ์ครับ
เขาเขาแจ้งว่าทับกันตอนที่กักโรคที่ประเทศ ประเทศแอฟริกาเพราะว่าติดโควิดบ้างติดอะไรมั่งเอามาไม่ได้ก็เลยปล่อยปล่อยพ่อเข้าไปในฝูงทับกัน
ครับ ครับ ราคานี่ก็เท่าเดิมใช่ไหมครับ
ไหน
เขาไม่ได้ซาวไม่ได้ตรวจท้องใช่ไหมครับ
สาวหมดสาวหมด
ซาวหมด
ตอนนี้ที่ที่ท้องติดมายังเหลืออีกสามตัว <coughs> มันทั้งหมดมันสี่อ่ะ
ครับ
ท้องสี่ตอนนี้เหลืออีกสามที่ท้องกันนะนี่นี่นี่ตัวนี้
ครับตัวเดินไปเนี่ย
ท้องอีกสามอีกสามเหลือเหลืออีกสามท้อง ที่ยังไม่ได้คลอดเพราะมันคลอดแล้วหมด
แพะแพะท้องจากนอกมานี่ราคาต่างจากแพะสาวไหมครับ
อืมไม่ต่าง ไม่ต่างขายรูปร่าง
ไม่ต่าง ขายรูปร่างนะขายความสวย
หมายถึงว่ารูปร่างขนาดเนี้ยราคาอย่างนี้ท้องหรือไม่ท้องก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ไม่เกี่ยวขายตามตามรูปร่าง ถ้ารูปร่างเล็กๆที่ผมซื้อมานี่จะเป็นค่อนข้างเล็กหน่อย
ครับ
จะเป็นฉัดเล็ก
ครับ
ก็แต่แต่ราคาไม่เล็กด้วย
ครับออกสไตล์เตี้ยล่ำนะครับ
<laughs> ก็เราเราก็เลย พอมันเป็นของนิโคโบท่าทั้งหมด
ครับ
เอาสายเดียวเลยไม่เอาไม่เอาฟาร์มอื่น
ครับ นิโคโบท่านะครับฟาร์มนี้
ครับไม่เอาฟาร์มอื่นเข้ามา
ครับ
ใช้สายเดียว เป็นทั้งหมดแปดแม่นิโคโบท่าหมด พยายามยืนยืนเหล่าอ่ะแล้วเขาเรียกยืนเหล่า
ครับ
จะไม่มั่ว
ครับ
แต่นี่นี่เป็นของ ของ อะไรนะ นี่เป็นพ่อของของของสาย อืมลืม
แอฟริกาเหมือนกันใช่ไหมครับเป็นเป็นฟาร์มในแอฟริกาใช่ไหมครับ
แอฟริกาเหมือนกัน ฟาร์มฟาร์มในแอฟริกาเหมือนกันเป็นฟาร์มใหญ่ของแอฟริกาเนี่ยเนี่ย
ครับ
ตัวพ่อเนี่ยนะ ก็ได้ดูแม่เขาเนี่ยท้องสาวในที่ที่ผสมกันในในด่านในในด่านกักแม่ก็ไม่โตโอ้โหจะให้ลูกเกินตัว
ครับ แม่ไม่โตเลยนะครับตัวนี้แต่ลูกมาแบบขาแข้งแบบใหญ่มาก
ลูกเกินตัวเลย นี่
อันนี้นี่
เขาถึงเรียกต้องใช้สายพันธุ์ไง
ครับ
บางทีคนเราเนี่ยห่วงอย่างเดียวคือเอาเอาให้เป็นลูกอย่างเดียว
ครับเอา
ไม่ห่วงเรื่องสายพันธุ์
ครับ
จะลงทุนพ่อก็กลัวเสียตังค์กลัวเสียตังค์มาก
ครับเอาถูก เอาถูกเข้าว่า
เอาถูกก็ว่าแต่ลูกออกมามันไม่ค่อยได้ผล
ครับ
ผมพยายามแนะนำอย่างคนที่มามาหาผมเนี่ยผมก็บอก ต้องเริ่มด้วยพ่อร้อยแม่จะยังไงก็ช่างเอาพ่อร้อยเข้าไว้ก่อน
ครับ ครับ
ลูกมันจะต่างกัน
ครับ
เราคิดง่ายๆอ่ะถ้าเอาไปเอาไปเป็นแพะลูกผสมถ้าชั่งกิโลเนี่ยถ้าแพะทั่วไปเนี่ยได้อายุประมาณสักสี่เดือนเนี่ย ได้ ยี่สิบโล
ครับ
แต่ว่าถ้าลูกลูกร้อยพ่อบอร้อยทับเข้าไปเนี่ยลูกจะได้ถึงยี่สิบสองโล
ครับ
เอาเงี้ยเอาเอาแค่ต่างกันสองโลเราก็ลองคิดดูเราขายทิ้งห้าตัว
ครับ
ห้าสองสิบสิบโลแหละเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ
ครับ ครับ
สิบโลก็เป็นเงินก็เป็นเป็นเป็นพันๆแล้ว เงินมันก็จะต่างกัน
แต่ทั้ง แต่ทางฟาร์มเรานี่ขายสายพันธุ์อย่างเดียวนะครับไม่ไม่ไม่ขายช่างกิโลนะ
สายพันธุ์ ครับ
เพราะว่าเป็น นำเข้านะครับ ตัวนี้นี่สามารถเก็บเป็นพ่อพันธุ์ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ได้
เพราะว่าคนละสาย
ครับ ได้ได้
อาจจะเป็นพ่อทดแทนก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
นี่ครับ
ผมก็คิดว่าอย่าง
เอฟ เอฟ ซี นะครับดูหน้าไว้ครับตัวนี้
บอกว่ายังอยากไว้ทำเป็นพ่อ
คนลุมจีบเยอะนะครับตัวนี้ ข้อข้างบนมีไหมครับท่านผอครับ
นั่นผมปล่อยลงมาหมดแล้ว ตอนแรกอยู่ข้างบน
อ๋อ ครับ
ก็ปล่อยลงมา
อันนี้เป็นคอกใหม่นะครับ คอกใหม่คอกนี้นี่หมดไปเยอะไหมครับ
<laughs> แสนกว่าบาทมั้ง
คอกนี้
พอดีมันมันไม้ปีกไม้ในสวนที่นี่ก็เป็นส่วนใหญ่เนี่ย
อ๋อครับ
เอาปีกไม้มาทำล้อมข้างนอกหมด
เป็นปีกไม้นะครับ
ไม้ในสวนที่บ้านเองถ้าไปซื้อเขาก็คงอีกหลายตังค์
นี่นะครับ ฟาร์มมาตรฐานนะครับ แพะหลักล้านคอกก็ต้องหลักแสนนะครับหลักหมื่นไม่ได้นะครับคอกธรรมดาไม่ได้นะ โอ้โหดูตัวนี้ครับดูแม่พันธุ์ครับ นี่พันธุกรรมทางท่านผอเลือกมาโดยตรงนะครับ เตี้ยล่ำนะ ใส่กับพ่อนี้เข้าไปต้องรอดูผลงานนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาติดตามลูกเกิดอีกนะครับ พ่อพันธุ์หนุ่มๆครับ พ่อพันธุ์นี่อายุกี่ขวบแล้ว
เอ่อสิบหกเดือนที่ผมเอามาเนี่ย
หกเดือนนะครับ
สิบหกเดือน ปีปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนนะครับ
อายุ
ยังยังได้อีกยาวๆนะครับ
ครับ หกเดือน เมื่อมาใหม่ๆหอบโหกระจายคอไม่ดีเหมือนกันพอหลังๆปกติ
ครับ เป็นที่อากาศด้วยหรือเปล่าครับ
ก็มีส่วน แล้วเขาแต่ผมไปดูเมื่อไปดูที่ด่านน่ะด่านกักโรคอ่ะเขาก็ไม่ค่อยหอบเท่าไหร่นะ พอมาอยู่ที่นี่รู้สึกเขาเพิ่งเพิ่งจะยังไม่คุ้น ยังไม่คุ้นกับที่
แต่ช่วงนี้ก็ไม่หอบไม่ไอแล้วนะครับ
จะเบาเบาเยอะ
ครับ
เหมือนเขาเขาปรับได้เริ่มปรับได้
นี่ครับ พ่อพันธุ์นำเข้านะครับ อันนี้มีเปิดผสมไหมครับ
ไม่ไม่
ไม่ไม่เปิดนะครับ ป้องกันใส
ครับ
ป้องกันโรคด้วยนะครับ
ใช่ใช่เราเราไว้ใจเขาไม่ได้เขาเขา
ครับ
ตรวจทานมาขนาดไหนก็ไม่รู้อะ เราเอาแค่ทับของแม่เราดีกว่า
ชุดนี้นี่ถ้าออกเป็นลูกตัวผู้เปิดแบ่งใช่ไหมครับ
น่าจะน่าจะ
น่าจะนะครับเดี๋ยวขอดูทรง
ต้องดูก่อนให้ดูให้ดูก่อน <laughs> ให้ดู
ให้แค่ให้ออกมาก่อนนะครับค่อยตัดสินใจ
ให้ให้ดูก่อน
แต่ดูทรงจากพ่อพันธุ์เลย
เพราะว่า ทั้งหมดสิบเก้าแม่ สิบเก้าแม่ทั้งในและนอกเนี่ย ก็ก็จะเก็บเก็บเอาไว้ลองดูดูดูผลงานเขา ถ้าผลงานเขาจะแตกต่างกันขนาดไหนก็ลองลองดู
ครับ ครับ
มอมไม่ได้อาบน้ำเลย
ไม่ได้อาบน้ำเลยนะ ช่วงนี้อากาศหนาวด้วยนะ
ใช่ใช่เป็นอากาศเย็นเย็น
แต่หอบน้อยหน่อย
อากาศเย็นเย็นก็เลยไม่อยากยังไม่อยากไปกวน
เดี๋ยวจะเป็นหวัดนะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่องของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณท่านผอ.อดุลนะครับ ที่ให้ความรู้ แอฟริกาเลือดร้อยนะครับนำเข้านำเข้าน้อยแต่ราคาไม่น้อยนะครับ <laughs> ครับ ทางช่องของเรา ไทน์อัมพ์ ชาแนล นะครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.มากนะครับ ที่ให้ความรู้ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูลูกของพ่อแอปนะครับ ว่าจะจ่ายลูกสวยเพียงไหนนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ